สวัสดีวัยรุ่นฟีฟ่าเลยสีทุกคนอยู่ผมจอนและนี่คืออ่ารีวิวคู่เทพตามสั่งแล้วกันนะ <laughs> จากคอมเมนต์หนึ่งใน YouTube นะครับเขาบอกว่าอยากเห็น R9 คู่กับโรเบโต้ คาร์ลอสนะครับแบบว่ายืนคู่หน้ากันเลยอะไรเงี้ยเหมือนสมัยก่อนที่เราเล่นเกมฟุตบอลกันนะนะมันโหดมากไงยุคนั้นนะทีมชาติบราซิลเนี่ยแล้วมันก็มีผู้เล่นไม่น้อยเลยครับที่เอาคาร์ลอสมายืนคู่กับ R9 นะครับในยุคนั้นนะซึ่งก็ถือว่าเป็น meta ในยุคนั้นเลยนะครับผมผมก็เลยอยากจะลองดูนะครับผมใน FIFA Online สี่มาดูว่าโรเบโต้ คาร์ลอสไอคอนนะครับกับ R9 ไอคอนยืนคู่กันแล้วเนี่ยมันจะเด็ดดวงหรือเปล่ามันจะเล่นยากง่ายขนาดไหนหรือมันจะเกรียนไหม <laughs> อยากรู้เหมือนกันไปดูกันเลยและนี่ก็คือแผนนะที่จะเอาไปเล่นหน้าคู่นะครับผมคาร์ลอส R9 นะฮะริวัลโดโรนัลดิญโญ่นะก็เป็น สี่ อาร์ พาเพลินแล้วกันนะวันนี้นะสำหรับแผนเทคนิคก็ประมาณนี้นะครับก็น่าจะใช้แผนนี้เป็นหลักละมั้งนะสองแผนแล้วกันสองแผนนี่แผนนี้แล้วก็แผนนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าใน ranking หรือว่าที่ไปเล่นกับน้องๆใน stream เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะเกมนี้เจอกับเชลซีนะครับผมมาลุยเลยเป้าหมายหลักๆนะน่าจะต้องเอาคาร์ลอสยิงให้ได้นะฮะ <laughs> เพราะว่า R9 นี่เรารู้อยู่แล้วว่ามันโหดขนาดไหนนะฮะต้องมาลองคาร์ลอสแล้วครับนี่อุ้ย เข้าเลยเหรอ โหดเกิน เปิดมาก็เข้าเลยว่ะ เดี๋ยวนะง่ายไปหรือเปล่าแต่ว่าเกมนี้เราก็กด friendly นะไม่ได้กด rank นะครับ rank เพิ่งรีไงจ่ายกันมาคุณลิด ดิโอโดไม่ได้ อุ้ยเปิดมงโอ้โห ไปฝาก คาร์ลอสดึงนิดนึงแล้วแทงครับจังหวะนี้ริวัลโดโอ้โหสวยถึงด้วยแล้วปาดเลย <laughs> ไป ดึงก่อน แทงโอ้โหแทงสวยอีกแล้วโอ้โหโดนเบียด แย่แล้วเข้าโอ้โหไอ้ยูล่า ยังไง ยิงไกลอ่ะ ยิงไกลอ่ะอุ้ยโอเคฮะ โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ไม่ได้โอ้โหโดน โดนเลย เหมือนเก็บทรงไม่อยู่เลยโอ้โหมาแล้ว มาแล้ว โอ้โหหักข้อด้วยโอ้ยออนโกผิด <laughs> เฮ้ย โอเค โอ้ไม่โดน แทงสวยๆโอ้โหหลุด หลุดเลย อ้าวนิ่มๆ <laughs> สองสอง โอ้สวย อืมคาร์ลอสโอ้โหสุดตีน <laughs> ยิงขวาซะเลยนะ โอ้นึกว่าจะไม่เข้าแล้ว ขวามันแค่สองเอง คือสังเกตปะเมื่อกี้จังหวะการวิ่งนะจังหวะแทงนะจังหวะแทรกซึมอะไรเงี้ยความเร็วที่ใช้ได้นะ ความเร็วแบบกระชากได้ดีเลยนะฮะ ดูอีกครั้งหนึ่งโอ้โหดูดิดูออกตัวดิ ยิงยิงไกลฮะ ยากไปนิดนึง อาจจะต้องแบบเข้าเหลี่ยมแบบซ้ายนะปั่นหนีอะไรเงี้ยนะน่าจะน่าจะ work แต่ยิงเต็มข้อนี่ต้อง โกเขาต้องไม่ออกมา อ่ะดูอีกครั้งหนึ่งโอ้โหความความเร็วเขาคาร์ลอส แล้ว ขวาดิเฮ้ยก็ยังเข้าอยู่นะ โลไดอ่ะ แสบจัดเลยว่ะแฮตทริกไปแล้วอ่ะคาร์ลอสจบเกมแรกแบบสวยๆนะแฮตทริกเลยนะฮะนี่ โอ้จับมือเลยครับจานนี่บอลทองคำเอาไปเลย แทงก่อนเลยจังหวะนี้โรนัลโดมาแล้ว ฟันโอ้โหเอา side foot shot นะฮะจังหวะนี้ แบบไม่มีเสียงกองเชียร์เดี๋ยวต้องเพิ่มเสียงหน่อย อืมมาถึงก็แทงสวยๆเลยล่ะ แทงมา มาฮึบโอ้โหไม่อยู่ เอา <laughs> ไป ไป บุกแหลกโอ๊ย ยังไม่ได้ ฝากริวัลโด้ก่อน ริวัลโด้เปิดโมงดีกว่ามั้ง
<laughs> Yeah, boy.
ริวัลโด้เนี่ย เปิดมงอุ้ยไม่ได้มงด้วยแต่ไม่เข้าอุ้ยโอ้โห เป็นไปได้ยังไง <laughs> โอ้จะว่า โอ้โหไม่ล้ำเหรอ อุ้ย เปิดงี้เลยโอ้โห เฮ้ย เอ้ย เซฟสวย ไม่โดน ยกมาโอ้โหเก็บไม่ได้ แอบเล่นยากนิดหนึ่งนะสำหรับกองหน้านะคาร์ลอส ความพลิ้วความอะไรมันอาจจะแบบไม่เยอะไง skill move สามดาวอ่ะ เอาโอเค มา มา ยิงเลยแล้วกันเฮ้ย <laughs> โคตรพลัง โคตรแรงโคตรคม มาแล้ววะ อุ้ย ของจริงเหมือนกัน โรเบโต้ คาร์ลอส โอเค <laughs> แต่ก็รู้สึกว่าเล่นยากอยู่ดีนะครับสำหรับ อ่าคาร์ลอสนะเออมันเอาตัวรอดยากนิดหนึ่งอ่ะแต่ถ้ามีจังหวะนี่ก็นี่ฮะได้ลุ้นอยู่นะ โค้งๆโอ้โหไม่ได้ ยิง เฮ้ย ไม่เข้า มงไม่ได้อีก เฮ้ย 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 ฝาก มาสวย สวยจัด มาเป็นคอมโบ โอ้โห ยังไม่ได้ โอ้ เรียบร้อย เออ มันต้อง ต้องมีสักลูกอะนะที่มันเข้าอะ <laughs> พลาดปะเนี่ย <laughs> พลาดแล้ว ไอ้หนุ่ม โย มาแล้ว โอ้ คมคม โรนัลโด อาร์ ไน ปั่น เฮ้ย คาร์ลอสก็มา ไอ้เกมนี้เล่นดีว่ะ เอาจ่ายดีอยู่ช่องนี้ โอ้ย แล้ว ริวัลโดซ้ำ สวย มาดีจัดเลยว่ะ เกมลุกวันนี้ มา ลุยกัน โอ้โห ปัดไม่โดนได้ไงวะ อืม ล้ำหน้า โอ้ เสียดาย สวย อ้าว ไม่สวยละ เออ เกือบโดน อาลอส โอ้โห ได้อยู่ อืม โอเค สวย ปั่นโค้งนี่ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่า ไอ้เต็มข้อนี่ผมไม่มั่นใจเลย เฮ้ย โอ้ ง่ายเกิน เฮ้ย
จะบ้าหรือไง
ไม่ดี บล็อกยังไงวะน่ะ คมคมไปดิ คมคมไป เอาเหมือนกัน เฮ้ย โอ้ กูถามจริง
影分身の術。
โอเคคาร์ลอสสวย ลูกว่าล้ำหน้า โอ้เร็วอยู่ช็อตนี้ เฮ้ย เหี้ยมาก ผมไม่ชอบเลยจังหวะอย่างเงี้ย โอ้ เอ้ยเหี้ยมีมือไหมเนี่ย หรือว่าใช้มือไม่ได้แล้วผิดกฎเหรอ โอ้โห อานายแข็งหน่อยแข็งใจโอ้โห โอ้โห เอ้ย กูเสียวทุกครั้งเลยเลยนะ อย่าเพิ่งรั่วเลยว่ะ อย่าเพิ่งรั่วเลย อือหือ อ่า โฉบแล้วกันนะ โฉบแล้วกันนะ มาแล้วหนึ่ง โคตรคม ล้ำเปล่าวะ ฮะ คือกดไปแล้วอะยิงไม่ออก กลัวฝีมือเนี่ยแหละ โอ้โห เรียบร้อย ลูกนี้ก็ ถือว่าวางแม่นครับ โอ้สวยเลย หนีอย่ายุ่ง อย่ายุ่ง <laughs> โอ้ยังแข็งอะ โอเค คาร์ลอสโอเคได้อยู่ เสาสองไปเลย <laughs> ถึงเฉย บอลลั่นครับเอา มาดิ คาร์ลอส ปั่นโอ้โห จะไม่เหลืออะไรครับนี่ฮะโทรหาทางบ้านเลย ฮัลโหล ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สี่ อาร์ พาเพลินในวันนี้สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับผมแล้วเนี่ยถือว่าพอเล่นได้นะขำๆนะคาร์ลอสนะแต่ก็ยังมีจุดที่เล่นยากอยู่หลายๆจังหวะนะฮะตัวเล็กนะฮะโดนปะทะนี่แบบโอ้โหเสียบอลง่ายมากนะแถมเท้าขวายังให้มาน้อยอีกนะฮะจังหวะยิงขวานี่ไม่ค่อยชัวร์เลยล่ะแล้วก็จังหวะซัดเต็มข้อนี่ก็อาจจะต้องแล้วแต่มุมด้วยนะแต่โดยรวมก็ยิงไกลเนี่ยแรงใช้ได้นะตามคลิปเลยนะแต่ว่าทีเด็ดที่ยิ่งกว่านั้นก็คือการยิงปั่นโค้งๆเนี่ยแหละเท้าซ้ายของเขาเนี่ยมันโคตรจะ โอ พี เลยนะในแบบมุมที่แบบยากๆอะไรเงี้ยยังยิงได้นะปั่นซ้ายเนี่ยเยี่ยมมากเลยถือว่าดีอยู่แล้วก็เรื่องของการวิ่งหาช่องวิ่ง ออกตัวทะลุช่องเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ speed ใช้ได้เลยนะครับแต่ก็อาจจะต้องใช้โค้ชนะในเรื่องของการแทรกซึมพื้นที่หรือว่าแทงทะลุช่องนะครับในการช่วยเข้ามาให้เขาได้วิ่งแบบขึ้นหน้าแบบไวๆนะหรือว่าวิ่งง่ายนั่นเองนะครับก็จะทำให้มีประสิทธิภาพที่เยี่ยมมากขึ้นนะซึ่งก็จับคู่กับ R9 นี่ก็ชิ่งกันมันเลยล่ะนะครับส่วนลูกนิ่งฟรีคิกก็อาจจะไม่ได้ยิงแบบ banana shoot ให้ดูนะฮะก็ยิงแบบธรรมดานะก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงฟรีคิกได้ดีอยู่แล้วนะครับ นี่ถ้ายืนก็จะไกลๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีฟรีคิกแบบนี่ฮะ เปิดบอลมาให้เพื่อนโหม่งเนี่ยลูกนิ่งนี่ก็ยอดเยี่ยมเลยนะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะลูกนิ่งเนี่ย ก็ไปเล่นใน ranking มาหลากหลายจังหวะนะครับถือว่าเล่นได้แหละนะแต่ว่าไม่เหมาะนะอย่างที่บอกไม่ใช่กองหน้าอาชีพนะแต่ก็มีจังหวะเฟี้ยวๆมาให้ดูกันบ้างนะครับหรือว่าให้หายคิดถึงกันซึ่งผมก็ ได้ซื้อมาทั้งโรนัลดินโญ่แล้วก็ริวัลโดด้วยนะซึ่งไอ้ริวัลโดนี่ถือว่าโดดเด่นน้อยสุดแล้วนะเพราะไปเล่นริมเส้นนะครับส่วนมากก็จะลากขึ้นมาเปิดหรือว่ายิงไกลบ้างนะแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นหรือว่าไม่ได้พิ้วมากนักนะผมว่ามันไม่ค่อยสุดว่ะอาจจะต้องบวกห้านะส่วนโรนัลดินโญ่นี่ถือว่ายังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะใน patch นี้ ในเรื่องการเล่นสร้างสรรค์เกมริมเส้นหรือว่ากลางรุกเนี่ยถือว่าเก่งมากเลยนะเออโดยเฉพาะกลางรุกนี่โคตรโคตรโคตรที่จะโดดเด่นนะสำหรับโรนัลดินโญ่นะครับส่วน R9 ก็ไม่ต้องห่วงครับมันเก่งอยู่แล้วครับตัวนี้เล่นยังไงก็เก่งนะ R9 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันคือสุดยอดกองหน้านะสองเท้ามีความแข็งมีความเร็วนะยิงก็โกงนะครับยิงไกลได้ด้วยนะสำหรับไอคอนนี่ถือว่าพลังดีมากเลยคือแบบไม่ต้องอวยอะไรให้มากมายก็ดูตามคลิปเลยนะหลายๆจังหวะคือมันมันเล่นเข้าขากันได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ถ้าจะดีกว่านี้ <laughs> ก็คือไปจับกับเอโต้ดีกว่านะ R9 กับเอโต้น่าจะเหมาะกว่านี้ก็มาทำแบบคอนเทนต์ขำๆนะฮะนี่ยิงขวาก็โชว์ให้ดูครับคาร์ลอสแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ stream มากนักนะครับเพราะว่าถ้าสังเกตจากที่ผมพูดตอนนี้เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าผมพูดไม่ค่อยชัดนะบางคำอะไรมันจะดูอึดอัดนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมป่วยนะผมป่วยแบบ เรียกได้ว่าป่วยค่อนข้างหนักไหมก็หนักนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับการพูดการอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะ ทนฟังเสียงผมในสำเนียงแบบนี้ไปก่อนนะครับมัน <laughs> คือมันมันควบคุมไม่ได้จริงๆนะฮะอันนี้พูดตรงๆนะครับกำลังรักษาตัวอยู่นะฮะยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นพี่จอนคนเดิมนะหรือว่าชอบทำเสียงแอคเสียงหล่อแล้วพูดชัดๆอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ทนฟังเสียงสำเนียงแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหายเขาบอกว่ามันต้องใช้เวลาอยู่อีกสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับมารายงานให้บอกให้รู้ด้วยนะครับว่าไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้นะ <laughs> ก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบใจฝากกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ 4R พาเพลินนะทำให้แล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีบาย